เชิญให้
เชิญครับเชิญครับ FC ที่เดินทางมาจากกรุงเทพครับ
นะครับ ครับ มี FC ที่เดินทางจากกรุงเทพใช่ไหมครับ จะมอบดอกไม้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับ
ดอกไม้พิเศษที่ช่วยกันทำมา
ดอกไม้พิเศษที่ทำจากใจนะฮะ ที่ทำจากใจนะครับ
อย่ามอบผิดคนนะครับอย่ามอบผิดคนนะครับ
ให้ตรงนะฮะประสงค์มอบให้ใครยังไงให้ตรง ให้ตรงคนสีแดงสีเขียวนะ เขียว มีสีเขียวสีแดงสีชมพูนะครับ ทำด้วยกัน ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับได้ทุกคนนะฮะ เป็นช่อดอกไม้นะฮะ
ดอกไม้ที่อาจารย์ดอกไม้
สีแดงนะ ช่อดอกไม้สีแดงนะสีแดงสีเขียวสีชมพูนะครับ สีน้ำตาลครับ ขอบคุณมากนะครับเจอกันวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ66เวลา 10 นาฬิกานะครับศาลพระนครรักษาไว้นะครับ
ป้าแตนชูพวงมาลัยหน่อยชูหน่อยชูหน่อยชูดอกไม้ด้วยได้สีอะไร ป้าแตนกับลุงพลยืนข้างกันได้ไหมคะ
แตนกับลุงพลยืนข้างกันไป
นะครับ
ยืนข้างกันทุกวันอยู่นะ
ข้างกันทุกวัน
วันนี้แยกกันนิดนึงไม่เป็นไร
โชว์ดอกไม้ด้วยครับ
ชูหน่อยค่ะ
โชว์ดอกไม้นะครับดอกไม้ช่อพิเศษ
ดอกไม้อะไรครับดอกไม้
พี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิงครับนั่งหน่อยค่ะ โอเคมาข้างหลัง
ดอกไม้นะครับดอกไม้ช่อพิเศษ
แบบช่อพิเศษนะคะมีหลายสี
ความคิดสร้างสรรค์ดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอยืนคู่กันหน่อยได้ไหมคะลุงพลกับป้าแตน ขอภาพนิดนึง
ลุงพลป้าแตน
แล้วก็ทนายอยู่ข้างๆก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวทนาย
โอเค
กัน
โอเคค่ะ
ทนายอยู่ข้าง
เดี๋ยวมีพวงมาลัยอีก2 พวงครับคนนี้เขาเพิ่งจะหยิบมาครับเอาไว้ไว้
เดี๋ยวรอพวงมาลัยอีก2 พวง
เอาไว้ไว้ครับ
มาครับมาครับมาผ้าเลยครับ
สองพวงครับ ไปเลยอาได้
แล้วพี่น้องเอ้ยตาย ครับ
ความคิดสร้างสรรค์ดี
เป็นทุนเป็นกำลังใจค่ะ
แล้วทำไมมีแค่สองพวง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ส่งมอบให้ลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ทีมงานทนายนะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันที่ 20 ธันวาคมนะครับ ทุกท่านก็จะให้ กำลังใจนะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบ ทีมงานทนายนะครับสำนักงานกฎหมายพระนครศรีนะครับเจอกันเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 20 ธันวาคมนะครับที่ศาล ครับก็ต้องขอบคุณนะครับแนวความคิดสร้างสรรค์ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ทำพวงมาลัยมามอบให้นะครับ ให้กับลุงกับป้านะครับแล้วก็ทีมงานทนายนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งนึงนะครับ ที่อยู่เกาะติดนะครับ คดีนี้นะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็ขอเป็นอย่างยิ่งนะครับ สื่อมวลชนจะให้ความสนใจจนถึง การอ่านคำพิพากษาวันที่ 20 ธันวาคมนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะ การกดไลค์กดแชร์การดูคลิปให้ลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทุกครั้งเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่ให้ลุงกับป้ามาตลอดนะคะ ขอบคุณมาก